สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาศิลปะค่ะ เรื่องประโยชน์ของการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ
ค่ะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ คลิปนี้เราเรียนกันในเรื่องของสร้างสรรค์งานเคลื่อนไหวนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ จากคลิปที่แล้วที่ครูม่อนให้เด็กๆทำการบ้าน จำได้ไหมคะ อ่า เด็กๆทำโมบายจากวัสดุเหลือใช้ที่บ้านนะคะ เด็กๆส่งผลงานกันมาน่ารักมากนะคะ ขอบคุณเด็กๆค่ะ ตบมือให้เด็กๆเลย เก่งมากๆเลยนะคะ ครูว่างก็มีตัวอย่างผลงานจากคลิปที่แล้วเอามาให้ดูกันด้วยนะ อ่า เป็นผลงานตัวอย่างบางชิ้นบางอันเท่านั้นนะคะ ที่ครูม่อนเอามาให้ อ่า เด็กๆดูกันนะคะ จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้อีกมากเลย แล้วก็ครูม่อนเห็นถึงความตั้งใจ เห็นถึงความใส่ใจของผู้ปกครอง แล้วก็เห็นถึงความสนุกสนานของเด็กๆด้วยนะคะ ก็ขอให้เด็กๆสนุกกับการทำชิ้นงานทำผลงานต่อต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะเรียนกันในเรื่องของ ประโยชน์ของการสร้างผลงานนะคะ ประโยชน์ของการทำโมบาย เอ๊ะ มันมีอะไรบ้างนะ หลังจากที่เราได้ทำไปแล้ว เอ๊ะ เราได้อะไรบ้างนะ อยากรู้ไหมคะ ค่ะ หนึ่งเลย ดูแล้วสบายตา แล้วก็สบายใจ นักเรียนหันไปดูโมบายของตัวเองสิคะที่แขวนอยู่ ดูแล้วสบายตาสบายใจไหมเอ่ย รู้สึกผ่อนคลายไหมคะ ข้อที่สองนะคะ เกิดความภาคภูมิใจ ในฝีมือตัวเอง ในผลงานของตัวเอง เราก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขด้วยนะคะ ข้อที่สามก็คือ ฝึกการคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ฝึกคิดค้นวิธีการสร้างผลงานที่แปลกแล้วก็ใหม่ เห็นไหมคะ หลายๆคนทำ ทำโมบายออกมาไม่เหมือนกันนะคะ บางคนใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ เอ๊ะ เราก็ไม่รู้ เราก็นึกไม่ถึงเหมือนกัน เพราะว่าเราเกิดความคิดสร้างสรรค์นะคะ